ชงกาแฟด้วยการปล่อยให้น้ำแข็งละลาย แล้วก็ค่อยๆสกัดกาแฟนะคะ วิธีนี้สำลีได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าสกัดกาแฟออกมาได้กลมกล่อม แต่ว่ารสชาติจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ กลิ่นที่ออกมาก็จะไม่ค่อยเยอะเท่ากับใช้น้ำร้อนสกัดนะคะ วิธีทำนะคะก็จะใช้กาแฟคั่วอ่อนนะคะ ปริมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำนะคะจะเป็นน้ำเย็นค่ะ ปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็จะใส่ตัวน้ำแข็งนะคะ ชั่งให้ได้ปริมาณ สองร้อย กรัมนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เขาละลาย แล้วก็ค่อยๆสกัดกาแฟนะคะ เราก็จะตวงน้ำแข็งลงไปแบบนี้ค่ะ คือเมื่อตวงน้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเทน้ำที่เราใส่ไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยสลับไปมานะคะ สัก หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาละลายเลยนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงถึง ห้า ชั่วโมงครึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าน้ำแข็งที่เราใช้มันขนาดเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ สำลีก็จะเทสลับไปมานะคะ สำหรับเพื่อนๆ หรือว่าคนไหนที่อยากจะดื่มกาแฟแบบอยากให้สกัดกาแฟออกมาเยอะๆ หรือว่าต้องการให้กาแฟมันดื่มออกมานุ่มๆ รสชาตินุ่มๆอ่ะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ แต่ว่ารส เอ่อ กลิ่นมันก็ไม่ได้ออกมาเยอะเท่ากับใช้น้ำร้อน นี่ค่ะ ก็จะเทสลับไปมานะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาค่อยๆสกัดค่ะห้าชั่วโมงครึ่งนะคะ รอวนไปค่ะ <laughs> ก็คือทำตอนดึกตอนเย็นเงี้ย เราก็ตื่นมามากินก็ได้นะคะ ห้าชั่วโมงผ่านไปนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำแข็ง อาจจะได้เป็นกาแฟที่สกัดจากน้ำแข็งแล้วค่ะ น้องก็จะสีประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะเทสลับไปมาผสมกันก่อน แล้วก็เอาไปดื่มกับน้ำแข็งนะคะ หรือว่าใครจะดื่มเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากให้มันแบบเย็นๆหน่อย เราก็เลยเพิ่มน้ำแข็งไอซ์บอลนะคะ สองลูก สองก้อน แล้วเทกาแฟราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ วิธีนี้ง่ายมากเลยค่ะ ไปลองทำดูนะ ถ้าชอบวิดีโอของสำลีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ